สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี เซเว่น อีเลฟเว่น ในมือคุณ เซเว่น เดลิเวอรี่
มีความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งเกาหลีเหนือค่ะน้องสาวของคิมจองอึนนะคะคิมยอจองค่ะได้ประณามสหรัฐนะคะในการที่ส่งรถถังเข้าไปช่วยเหลือยูเครนมากขึ้นนะคะโดยย้ำว่าสหรัฐค่ะได้ก้าวข้ามเส้นแดงโดยใช้สงครามเป็นตัวแทนค่ะ สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของรัฐบาลเกาหลีเหนือนะคะรายงานเมื่อวานนี้ว่าคิมยอจองน้องสาวผู้ทรงอำนาจของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือออกแถลงการประณามสหรัฐแสดงความกังวลอย่างจริงจังที่สหรัฐประกาศส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีศักยภาพในการรุกภาคพื้นดินให้แก่ยูเครน เธอระบุว่านี่เป็นการเพิ่มความตึงเครียดให้แก่สถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โดยคิมยอจองได้กล่าวต่อไปนะคะว่าสหรัฐได้ก้าวข้ามเส้นแดงมากขึ้นไปอีกเพื่อพยายามจะครองโลกโดยการใช้สงครามตัวแทนพร้อมกับยืนยันว่าเกาหลีเหนือจะยืนหยัดอยู่ฝั่งเดียวกันกับรัสเซียในการต่อต้านสหรัฐค่ะ
สัปดาห์นี้สหรัฐได้ประกาศจะส่งรถถังที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพสหรัฐให้แก่ยูเครน สามสิบเอ็ด คันนะคะตามหลังเยอรมนีที่มีการประกาศจะส่งรถถังหลายคันให้แก่ยูเครนเช่นเดียวกัน รอยเตอร์ก็ระบุว่าการส่งรถถังให้แก่ยูเครนถือเป็นการฉีกข้อห้ามของประเทศตะวันตกในการสนับสนุนยูเครนในความขัดแย้งของรัสเซียเนื่องจากนับเป็นการให้อาวุธที่มีวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนเพื่อเป็นการรุกรานเป็นหลักค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดข่าวสารรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ